สวัสดีค่ะ ยายปลานะคะ วันนี้ยายปลาก็จะทำน้ำพริกข่าเนาะพี่น้อง ก็มีพริกนะคะ พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวยายปลาจะเอาไปคั่วนะคะ กระเทียมเนาะนะคะ ข่านะคะ นี่ข่ายายปลามาจากเมืองไทยเนาะ ยายปลาก็เอามาเป็นแง่งๆนะคะ แล้วก็เอามาฝานนะ เป็นแว่นๆนี่เนาะนะคะ สำหรับใส่ต้มยำ สำหรับจะเอามาทำพริกข่าเนาะนะคะ ยายปลาก็จะเอาหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ใส่ถุงแช่แข็งไว้นะคะ ตอนนี้ก็ยายปลาก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะเอาไปคั่วนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ข่ายายปลาก็หั่นไว้เรียบร้อยเนาะ ยายปลาก็ตั้งกระทะเนาะนะคะ เปิดไฟนะคะ เอาข่าลงไปนะคะ เพื่อคั่วนะคะ คั่วข่า ตอนนี้ยายปลาก็คั่วข่าลงไปเนาะนะคะ แล้วก็ใส่ ตอนนี้ก็จะใส่กระเทียมลงไปคั่วพร้อมเลยนะคะ ตอนนี้ยายปลาก็คั่วห่อกระเทียมกับข่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปยายปลาก็จะคั่วพริกจ้ะ ยายปลาก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ กันกลิ่นออกเนาะ แล้วทำให้พริกคั่วสุกไวนะคะ เพราะเกลือร้อนเนาะนะคะ ตอนนี้ยายปลาก็คั่วพริกโอเคแล้วเนาะนะคะ ยายปลาก็จะเอาข่ากับไปกระเทียมนะคะ ที่คั่วไว้เนาะนะคะ ใส่ลงไปในโครกเนาะ แล้วก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ เติมเกลือลง เกลือป่นลงไปนะคะ ยายปลาก็จะใส่ไป1ช้อนเนาะนะคะ แล้วก็โขลก กระเทียมนะคะ กระเทียมที่คั่วกับข่านี่ให้ละเอียดเลยนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยายปลาโขลกกระเทียมกับข่าแล้วเนาะนะคะ ก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ ยายปลาก็จะใส่เกลือไปอีกนะคะ 1ช้อนเนาะนะคะ ยายปลาใส่เกลือไปแล้วนะคะ 2ช้อนชานะคะ แล้วนี่ยายปลาก็ใส่ผงชูรสจ้ะ ผงนัวเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้ะพี่น้อง ยายปลาก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วแต่ความชอบนะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้จ้ะ บ่ใช่เยอะเนาะ แล้วก็โขลกลงไปอีกข้างนึงให้เข้ากันนะคะ ทำง่ายๆจ้ะ น้ำพริกข่าเนาะพี่น้อง หน้านี่หน้าเห็ดเนาะ น้ำพริกข่านะคะ กินกับไอ้เห็ดนึ่งเนี่ยนะ เห็ดนึ่ง เห็ดต้ม ผักลวก ผักนึ่งอะไรเงี้ยน่ะ แซ่บหลายพี่น้อง เน่อกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ โอ้ย หั่นละ ใครมักปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ เป็นตัวๆก็ได้นะคะ แต่ยายปาก็จะใส่เอี้ยจ้ะ บ่ใส่ปลาร้านะคะ หอมนะคะ หอมข่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า กินกับข่า กินกับไอ้เห็ดนึ่งเนาะ หน้านี่หน้าเห็ดเนาะ นึ่งเห็ดนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย เน่อ โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลายค่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกข่านะ ทำกินง่ายๆนะคะ คลิปนี้ยายปาก็ขอตัวลงก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ